สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่เนยอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nuna Noey Channel ค่ะ เย้ วันนี้นะคะพี่เนยก็พาครอบครัวมาเที่ยวที่ชะอำหัวหินกันค่ะ ที่ Centra by Centara ชะอำค่ะ และนี่ก็คือห้องที่พี่เนยพักอยู่นะคะ จะเป็นห้องสไตล์แบบ Pool Access นะคะ ก็คืออยู่ติด สระว่ายน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เนยจะพาทุกคนไปรีวิวห้องกันค่ะ ตามมาเลย อันนี้ก็คือห้องพี่เนยนะคะ มาเข้ามาที่ประตูแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเซฟเอาไว้ให้นะคะ Centra by Centara Cha-am Beach Resort huahin อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซฟไว้ให้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมี อะไรเนี่ย ไฟฉาย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวกที่ทานกาแฟที่ชงน้ำร้อน แล้วก็มีที่เป่าผมให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวพี่เนยจะพาเข้าไปดูในห้องน้ำ พี่เนยรู้สึกว่าห้องน้ำค่อนข้างเล็กเล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ที่เสียบปลั๊กเอาไว้ให้ค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็น shower box แบบนี้นะคะ เข้ามาติดกับประตูห้องน้ำตรงนี้จะเป็นประตู ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเต็มบานเลยนะคะ แล้วก็เตียงเนี่ยก็จะเป็นขนาด king size ค่ะ นอนได้3คนสบายๆเลยนะคะ เมื่อคืนเราไม่ได้ดูทีวีกันนะคะ <laughs> เพราะว่าเหนื่อยมากๆเลย ทีวีจะเป็นแบบขนาดจอใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีกระจกเอาไว้ให้นั่งแต่งหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังห้องก็จะเป็นแบบ pool access เดี๋ยวพี่เนยจะพาไปดูนะคะ ก็จะเป็น pool access ยาวไปถึงข้างหน้าตรงนู้นเลยนะคะ ด้านนอกนู้นก็จะเป็น ที่ให้ทำกิจกรรมเป็นชายหาด แล้วก็จะมีขี่ม้ามีอะไรด้วยนะคะ เมื่อวานเนี่ยพี่เนยมาถึงก็ ประมาณเกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายภาพไว้ให้ดู เพราะว่ามันค่อนข้างแสงน้อยแล้วนะคะ พี่เนยลืมบอกไปนะคะ ห้อง Pool Access นะคะ ห้องนี้ที่พี่เนยนอนเนี่ย คืนละ 4,000 บาทนะคะทุกคน ก็เตียงเนี่ยนุ่มสบายมากๆเลยนะคะ ทั้งหมอนทั้งเตียงเนี่ยนอนหลับแบบสบายจริงๆเลยอะค่ะ แล้วก็พี่เนยอะก็ชอบกระจกของเขานะคะ ก็จะมีกระจกหลายบานมากภายในห้อง แล้วก็จะมีที่เสียบปลั๊กค่อนข้างสะดวกด้วยเพื่อนๆนอกจากจะเป็นปลั๊กแล้วเนี่ยมันก็ยังมีที่เสียบ USB ให้ทั้งสองฝั่งเตียงซ้ายขวาเลยนะคะ สะดวกจริงๆเลย <laughs> Do you like this room?
Yeah. Here is Peekaboo.
แล้วก็เดี๋ยวพี่เนยจะพาเพื่อนๆไปดูภายด้านนอกของโรงแรมบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านนอกเนี่ยก็จะมีสวนน้ำสำหรับเด็กๆให้เล่นนะคะ เป็น water park ด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือส่วนที่เป็น reception นะคะ ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีโซนที่ขายของเล่นขายอาหารให้กับทุกๆคนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นลิฟต์ค่ะ ข้างลิฟต์ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ส่วนต้อนรับเนี่ยค่อนข้างดูสบายตาแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เนยจะพาลงบันไดนะคะ พอเราลงบันไดมาจากส่วนต้อนรับแล้วนะคะ ข้างหน้าเพื่อนๆที่เห็นอยู่ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารในตอนเช้า นะคะ ตรงนี้ก็จะมีห้องพักอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ กับส่วนรับประทานอาหาร แล้วก็เป็นห้องพักที่ใกล้กับ สวนน้ำด้วยนะคะ ให้น้องๆ เด็กๆมาเล่นน้ำกันนะคะ เขาจะปิดตอน 6 โมงเย็นนะคะ ไปค่ะ พี่เนยจะพาไปดูส่วนที่ทำกิจกรรมของรีสอร์ทที่นี่นะคะ ตอนเย็นๆเนี่ย เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยนะคะ มีลานปิ้งบาร์บีคิวลานปิ้งอาหารนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยพี่เนยเห็นมี บริการขี่ม้าด้วยนะคะ ตรงส่วนด้าน ที่เป็นชายหาดด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ค่ะ ตอนเย็นๆบรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็ดูโรแมนติกมากๆด้วยค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาทานอาหารกันได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นพี่เนยไม่แน่ใจว่าจะเป็นบุฟเฟ่หรืออะไร เพราะว่า ตอนที่พี่เนยไปตอนเย็นเนี่ยเห็นมีการ ปิ้งกุ้งอะไรด้วยนะคะ น่ากินมากๆเลย
พ่อไปไหนแล้วอ่ะ มานะมานะมานะ บิ๊กบอส ยิ้มหน่อยเลยยิ้มหวาน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย